อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ที่โคราช อยากให้มาแวะขนมจีนร้านครูยอดประโดกโคราช อยากแนะนำให้เข้ามาทาน โดยเฉพาะขนมจีนเส้นหมัก เหนียว นุ่ม หนึบ น้ำยามีให้เลือกทั้ง น้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำพริก หรือน้ำยาหวานและแกงไก่ ขนมจีนขอแนะนำทานกับส้มตำโคราช เป็นส้มตำไทยใส่ปลาร้าสูตรเฉพาะของทางร้าน ปีกไก่ทอดยิ่งเด็ดจะกรอบนอก นุ่มละมุนหอม คอหมูย่างหมักข้ามคืน แล้วค่อยๆย่าง หอมมาก ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ที่โคราชนะคะ และถ้ามาถึงโคราชต้องแวะเลยนั่นคือขนมจีนร้านครูยอดประโดกโคราช มาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณจงกลนีเดชบุญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จงกลค่ะ ของเราทำไมคนเยอะมากมายมันเพราะอะไรพิเศษยังไงเหรอจ๊ะ
ขนมจีนประโดกความพิเศษจะอยู่กับเส้นเป็นแป้งมัก ไม่ขาวเส้นเหนียวนุ่มค่ะ มีน้ำยาทั้งหมดสี่อย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาปลากะทิก็คือเป็นสูตรดั้งเดิมปลาช่อนกะทิคั้นสดสดค่ะ น้ำยาป่าเป็นน้ำยารสแซ่บความโดดเด่นก็คือปลาล่าแล้วก็เน้นเนื้อปลาเน้นเครื่องเทศค่ะ น้ำยาหวานหรือคนทั่วไปจะเรียกน้ำยาน้ำพริก จะโดดเด่นอยู่ที่ขั่วถั่วเองกะทิสดมะขามเปียกแท้ น้ำยาแกงไก่สูตรจะอยู่ที่พริกแกงทำสดใหม่ทุกวัน เครื่องเทศหอม
ตำโคราชต้องทาน
เป็นตำไทยใส่ปลาร้าเป็นสูตรของร้านเราเอง หรือว่าลูกค้าจะสั่งเป็นตำไทยตำข้าวโพดตำหมูยอตำกุ้งสด เราพร้อมบริการจ้ะ
และอันนี้หลีขอบอกเลยว่าต้องสั่งจ้ะ
ปีกไก่ทอดก็นี่จะคัดปีกไก่คุณภาพ กรอบนอกนุ่มในทอดร้อนๆทานกับข้าวเหนียว
ไปขอหมูย่างสิจ๊ะ
คัดคอหมูอย่างดีค่ะ หมักข้ามคืน
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว
เอาละอีกหนึ่งเมนูหม่ำหมูรู้จักไหมหน้าตาละไม้คล้ายไส้กรอกแต่ข้างในมันเป็นยังไงเหรอจ๊ะ
แซ่บค่ะ
ค่ะอ้าวมาทอดมันปลากายหน่อยสิจ๊ะ
เป็นปลากายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะสั่งทานก็ร้านก็ได้
ค่ะ
จะซื้อกับก็ได้ เอาไปทอดเองเราก็พร้อมบริการจ้ะ อย่าลืมมาอร่อยด้วยกันนะคะ อร่อยดีที่ประโดกค่ะ สุดยอดรสชาติอาหารพื้นบ้านค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษแซ่บแซ่บแซ่บจริงๆขนมจีนร้านครูยอดประโดกโคราชเป็นอร่อยเลิศค่ะ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ขนมจีนร้านครูยอดประโดกโคราชตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองตำบลหมื่นไวยจากแยกประโดกตรงมา สี่ กิโลเมตร ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษกันที่ขนมจีนร้านครูยอดประโดกโคราชมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะพี่จงกล
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งยาผิงฉังต้องกินค่ะ